วันนี้ประชาชนที่ไปที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็ได้ปลาบปลื้มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเช้าวันนี้ครับพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จไปยังประตูวิเศษชัยศรีหน้าพระบรมมหาราชวังครับในการประทานผ้าถุงสำเร็จรูปสีดำทรงออกแบบซึ่งบรรจุอยู่ในถุงผ้าสีดำแก่นางพรจันทร์นุกูลประดิษฐ์ที่ปรึกษาสำนักพระราชวังเพื่อนำไปบริหารจัดการให้กับประชาชนได้ยืมสวมใส่อย่างถูกต้องตามจารีตประเพณีขณะเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับ
และโอกาสนี้นะคะได้ประทานเข็มกลัดโบไว้ทุกจำนวน ห้าพัน ชิ้นให้กับประชาชนที่นั่งรอในเต็นท์ด้วยนะคะ คือประชาชนเองก็มาจากต่างจังหวัดมาจากกรุงเทพก็มีสุราษฎร์ก็มีเชียงใหม่ก็มีพัทลุงก็มีนะคะ ได้รับประทานเข็มกลัดโบไว้ทุกต่างก็รู้สึกตื้นตันจนบางคนนี่น้ำตาไหลเลยนะคะ ที่ทรงมีพระกรุณาธิคุณ และก็บอกว่าไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะได้รับเสด็จนะคะ แล้วก็จะเก็บเข็มกลัดนี้ไว้นะคะ เรียกได้ว่าบางคนนี่จะเก็บไว้บนหิ้งเพื่อเป็นที่ระลึกกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
จากนั้นนะคะก็เสด็จไปยังจุดบริการยืมคืนผ้าถุงสีดำสำเร็จรูปสำเร็จรูปนะคะ บริเวณตรงข้ามศาลฎีกา ซึ่งสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานครเนี่ยเขารับผิดชอบนะคะ
ใช่ครับทรงทอดพระเนตรการขั้นตอนให้บริการยืมผ้าถุงสำเร็จรูปสีดำพร้อมทั้งมีพระกระแสรับสั่งถามถึงจำนวนคนที่มาใช้บริการยืมผ้าถุงตั้งแต่ สิบสาม ตุลาคมจนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนก็พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน ส่วนใหญ่เป็นคนกรุงเทพและปริมณฑลครับโอกาสนี้ทรงย้ำให้กทมจัดระบบการยืมคืนผ้าถุงสำเร็จรูปสีดำให้ดีถ้ามีคนยืมไปแล้วไม่คืนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าจะประทานผ้าถุงมาใหม่เป็นระยะสร้างความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ